เออแล้วมันถีบไม่ออกสกูปี้ เหมือนคอมันติด แล้วทีนี้มันลงจาก อีกเพียบเลย
เมื่อวานซื้อวานโทรบอกวานซื้อ
บอกว่า4 ปีผ่อนไปปี
เออ
เอาเป็นไม่เป็นวิดีโอ กล้องแม่งเลยล้วนลักษณะคนร้ายเป็นยังไงครับที่เห็นจากในคลิป
มันใส่เสื้อแบบคลุมมิดชิดใส่หมวกแบบอันนั้นหมดเลยอ่ะ
มากี่คนครับ
สองคนครับ
อ๋อมาสองคน แล้ว ระยะเวลานานไหมครับที่
หนึ่งนาที
รถ 1 นาที
ค่ะ
มาช่วงประมาณกี่โมงอะ
ตี 2 ตี 2:15
ตี 2:15อืม ก็ได้ โอเค
คนร้ายใน เคสนี้นะคะก็คือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนทำมาหากินอย่างมากเลยคุณไม่ได้พิการคุณมีแขนขาครบ32แต่คุณไม่ทำมาหากินแบบสุจริตอ่ะคุณมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอ่ะ คือมันไม่ถูกต้องอ่ะ แล้วก็อยากวิงวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยติดตาม คนร้ายเพราะว่า มาทำแบบนี้แล้วหนูเดือดร้อนอ่ะหนูต้องใช้รถทำมาหากินเดินทางแบบนี้ค่ะ ยังไงก็ ฝากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับแล้ว